ใบละ สามพัน ห้าร้อย บาทนะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งให้นะครับผมดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับหน้ายังตึงๆอยู่เลยนะครับใช้งานน้อยมากนะครับสำหรับตู้เซตนี้นะครับท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับสายลำโพงมีเยอะนะครับ ตัวนี้น่าจะยาวสิบเมตรนะครับวันละสิบ สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับสำหรับ อี พี นี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเป็นคลิปเช้าประจำวันอังคารนะครับผมวันอังคารที่สิบเอ็ดเดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อี พี นี้ครับผมมีในส่วนของสินค้ามือสองนะครับ มารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน อีกทุกๆวันทุกๆเช้านะครับ ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงกลางแจ้งอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอครับ ตัวแรกเลยนะครับที่ผมรีวิวนะครับจะเป็นในส่วนของตู้ซับเบสนะครับผมเป็นสูตร บี วี สิบแปด นิ้วเป็นของแบรนด์ร้านนะครับเป็นตู้มือสองสภาพ ใหม่ๆนะครับสภาพสวยๆเลยทีเดียวลูกค้าซื้อไปไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเป็นตัว รุ่นเก่านะครับตัวนี้จะสลัก หูจับจะเป็นลักษณะ ยึดนะครับสำหรับตัวนี้สลักไม้นะครับเจาะเป็นสลักไม้นะครับจับได้นะครับสำหรับตัวนี้มีเข้ามาอยู่ประมาณ แปดใบนะครับมีเข้ามาอยู่ประมาณแปดใบสูตร บี วี นะครับตู้สูตร บี วี สิบแปด นิ้วตะแกรงเหล็กฉีกหนาๆเลยนะครับในลักษณะแนวนอนนะครับสำหรับตัวนี้ขอบเหล็กเต็มใบไม้อัดยี่สิบมิลนะครับสภาพตู้สวยงามทุกทุกใบนะครับตัวนี้ลูกค้าซื้อมา ใช้น้อยนะครับลูกค้าซื้อมาใหม่นะครับผมตัวนี้ใช้มือซื้อมือหนึ่งไปนะครับใช้งานน้อยมากนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ บี วี นะครับผมสิบแปดนิ้วเป็นของแบรนด์ร้านนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะวัดในส่วนของปริมาตรให้ดูนะครับความกว้างนะครับ กว้างจะอยู่ที่ห้าสิบแปดนะครับ ตัวนี้ห้าสิบแปดลึกแปดสิบสูงแปดสิบนะครับสำหรับตัวนี้มีเข้ามาแปดใบนะครับใบละ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสนใจก็ inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ นะครับ add ไลน์มาได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับผมสภาพสวยนะครับสภาพตู้ขอบเหล็กนะครับยังไม่ผุไม่บวมสียัง เดิมๆนะครับตัวนี้เซตนี้ผมให้ไปเลย เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอ่า สภาพตู้นะครับผมถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตู้ บี วี นะครับตัวนี้ไม่มีขอบเหล็กนะครับตู้ บี วี นะครับมีแต่ขอบพลาสติกนะครับ เก็บมุมมานะครับสำหรับตัวขอบพลาสติกนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้เซ็ตมามาแปดใบเหมือนกันนะครับมาแปดใบเหมือนกันใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นสูตร บี วี นะครับเดี๋ยวดูปริมาตรอีกที่นะครับผม อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับก็กราบขออภัยนะครับความกว้างนะครับตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบสี่นะครับกว้างห้าสิบสี่ ลึกนะครับตัวนี้จะลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบนะครับลึกอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับผมประมาณเจ็ดสิบนะครับสูงนะครับผมสูง ความสูงนะครับ ความสูงจะอยู่ที่เจ็ดสิบเหมือนกัน นะครับสูงอยู่ที่เจ็ดสิบเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจตัวนี้เซตนี้ตู้ บี วี ใบเล็กนะครับตัวนี้แต่น้ำเสียงนี้สุดยอดนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับหูจับจะเป็นหูจับพลาสติกทั้งสองมุมนะครับ หน้านะครับก็หลังนะครับสำหรับตัวนี้มีอยู่แปดใบนะครับไม่มีขอบเหล็กนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแต่สภาพตู้สวยๆนะครับไม้อัดแท้นะครับสำหรับตัวนี้สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยละกันสำหรับเซตนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นของแบรนด์ร้านนะครับใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัวนี้ใบละ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยละกันเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของอดอกนะครับผมดอก ดอกมือสองเข้ามาใหม่นะครับสภาพสวยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่สนใจครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ mix นะครับตัวนี้เป็น mix ยามาฮ่าแท้นะครับ เอ็ม จี หนึ่งหก เอ็กซ์ ยู นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้เป็น mix ยามาฮ่าแท้นะครับ เอ็ม จี หนึ่งหก เอ็กซ์ ยู นะครับเป็น mix สิบหก ช่องนะครับใช้งานปกตินะครับปุ่ม mute ปุ่มอะไรครบออกหมดทุกจุดนะครับสไลด์ไม่มีข้อแคกนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ เอ็ม จี หนึ่งหก เอ็กซ์ ยู นะครับตัวนี้พร้อมเอฟเฟกต์แท้นะครับเอฟเฟกต์หวานๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวยามาฮ่ารุ่นนี้นะครับท่านที่สนใจเคยใช้แล้วรู้ดีนะครับสำหรับน้ำเสียงนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผมถัดมานับจะเป็นในส่วนของดอกทำนะครับผมดอกทำมีเข้ามาอยู่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด ดอกนะครับดอกด้านหน้านะครับฝั่งนี้เป็นดอกซ่อมมานะครับดอกที่ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับจัดไปนะครับผมสำหรับดอกซ่อมแต่ใช้งานปกตินะครับแล้วก็จะเป็นดอก เดิมๆนะครับเดิมๆดอกใหม่ๆเลยตัวนี้ดอกใหม่ๆเดิมๆนะครับตอนนี้ดอกละ หนึ่งพัน เก้าร้อย บาทนะครับก็ inbox หรือว่าโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับดูใกล้ๆนะครับผม หน้ายังตึงๆอยู่เลยนะครับดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับราคานี้อ่า ยังไม่รวมจัดส่งนะครับยังไม่รวมจัดส่งครับค่าส่งก็ดอกละ หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาดอกทรัมป์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับโครงหล่อนะครับเป็นแบรนด์ของอบอ้อมนะครับบริษัทอ้อมอบอ้อมนะครับตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ สภาพสวยๆนะครับเดิมๆนะครับมีอยู่สอง สี่ หกมีอยู่แปดดอกนะครับสำหรับดอกทรัมป์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับเดิมๆมีอยู่แปดดอกนะครับสำหรับดอกซ่อมนะครับมีอยู่สามดอกนะครับดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับสำหรับดอกที่ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นดอกคานี้นะครับดอกคานี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับโครงปั๊มของอ่ามรกตนะครับเป็นรุ่นมรกตครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของโปรพัดนะครับ โปรพัดตัวนี้ก็ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับจัดไปนะครับราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับแล้วก็จะเป็นดอกสิบสองนิ้ว เอส เอ นะครับตัวนี้เดิมๆเลยนะครับดอก เอส เอ นะครับผมดอกยอดนิยมนะครับเสียงกลางดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้ เอส เอ มีอยู่สองดอกนะครับดอกละ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็นดอก เอ่อ ตัวนี้ ตัวนี้โนเนมนะครับแต่บอยใหญ่นะครับตัวนี้ปูนใหญ่เลยทีเดียวครับราคาเท่ากันนะครับดอกเดิมๆนะครับ ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่ากันนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาดอกสิบสองนิ้วโครงหล่อแม่เหล็กใหญ่ๆนะครับเสียงนี่สุดยอดนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับตอนนี้แม่เหล็กใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวสิบสองนิ้วโครงหล่อเซตนี้นะครับมีอยู่สี่ดอกนะครับสำหรับดอกตัวโนเนมนะครับดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นดอก เอส เอ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเดิมๆนะครับดูหน้าดอกนะครับผมสนใจก็ inbox เข้ามาได้ครับผมถัดมาจะจะเป็นในส่วนของสิบสองนิ้วนะครับตู้สิบสองนิ้ว Amazon นะครับตัวนี้หลุดจอสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่ inbox เข้ามาได้นะครับ สามพัน ห้าร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้ ตู้ sub bass นะครับตู้ sub bass ของกิฟนะครับตัวนี้เป็นชิคเบสนะครับดอกด้านในจะเป็นดอก สองหนึ่งสองห้านะครับตรงรุ่นนะครับ ดูนะครับแท้นะครับสำหรับตัวนี้ ตู้ชิคเบสนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไปใช้งานนะครับดอกจะเป็นดอกตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ sensitivity นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ดี บี นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ความเร็วเสียงนะครับตัวนี้เป็นความเร็วเสียงนะครับ impedance ที่แปดโอห์มนะครับ power หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตอบสนองความถี่อยู่ที่ยี่สิบแปดเฮิรตซ์ นะครับจนถึง หนึ่งร้อยแปดเฮิรตซ์นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับตู้สวยๆมากนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับด้านข้างก็จะ สลักกิฟนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตู้มาตรฐานตู้แบรนด์ดังแบรนด์ดีอีก ของเมืองไทยอีกเซตหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับค่ายกิฟนะครับดอกตรงรุ่นนะครับสวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทรวม ดอกให้ด้านในนะครับผมสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามเข้ามาได้ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของสายนะครับผมสายลำโพงเมตรนะครับตัวนี้ มีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกองนะครับตัวยาวสิบเมตรมีอยู่หกกองนะครับ หนึ่งกองจะมีอยู่สองม้วนนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาสาย ลำโพงนะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับตัว หนึ่งจุดห้า เป็นหัวมิซูมินะครับผมหัวมิซูมิ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้กองละ จัดไปกองละสามร้อยบาทนะครับกองละสามร้อยบาทนะครับผมตัวนี้ตก หนึ่งกองจะมีอยู่สองม้วนอย่างนี้นะครับผมยาวสิบเมตรนะครับแต่ละเส้นยาวสิบเมตรนะครับผมแล้วก็จะมีตัวหนึ่งนะครับที่ เป็นสายไม้นะครับอันนี้ก็สามร้อยบาทเหมือนกันไม่รวมจัดส่งนะครับค่าส่งก็ห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งให้นะครับแต่ละกองนะครับผม แล้วก็จะเป็นสาย สัญญาณนะครับผมตัวนี้สายสัญญาณเอาไป ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับตัวนี้คุ้มเลยนะครับสำหรับห้าร้อยบาทมีประมาณสิบกว่าเส้นนะครับสำหรับสายไม้นะครับสายพ่วงนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวยาวยี่สิบเมตรนะครับตัวนี้ยาวยี่สิบเมตรมีอยู่ สี่ม้วนนะครับตัวนี้ยาวยี่สิบเมตรมีอยู่สี่ม้วนนะครับผมทำม้วน สองกองนะครับต่อม้วนนะครับตัวนี้ สองกองนะครับ สองม้วนจะมีอยู่กองหนึ่งนะครับตัวนี้ ไปนะครับตัวนี้ ห้าร้อยบาทนะครับกองละห้าร้อยบาทนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจแล้วก็จะเป็นสายพ่วงนะครับตัวนี้ สายพ่วงเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับตัวสายพ่วงนะครับผม คุ้มเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่ ยังมองหาอยู่นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมรีวิวตัว เอ่อ ปลั๊กติด rack นะครับตัวนี้ปลั๊กติด rack ของโฮเน็กเป็นตัว สามเฟสนะครับ ปลั๊กติด rack เป็นตัวสามเฟสนะครับตัวนี้ เป็นของโฮเน็กนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาท สภาพสวยๆเลยนะครับโฮเน็กนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ